ว่าเราสร้างแล้วเนี่ยจะได้อะไรบ้างเช่นอย่างปัจจุบันนี้บางท่านอยากจะสร้างวัดเห็นว่ามีที่มีทางแล้วควรจะสร้างวัด เห็นว่าสร้างวัดนั้น มีประโยชน์ได้รับอานิสงส์สูงมีสาธุชนหลายท่านมาบอกถวายที่อาตมา แล้วก็บอกว่าขอนิมนต์ท่านไปสร้างวัด อาตมาบอกถ้าถวายที่สร้างวัดแล้วก็อาตมาไม่รับหรอกเพราะว่าวัดเดี๋ยวนี้เยอะแยะ ถ้าถวายที่สร้างโรงเรียนแล้วก็รับถ้าสร้างวัดไม่รับแล้วก็บอกด้วยว่าที่จิตภาวันนั้นไม่ใช่วัด ถ้าสร้างเป็นวัดอาตมาจะไม่ยอมเหนื่อยยากมาสร้างเด็ดขาดแม้แต่จะอาราธนาไปเป็นสมภารวัดก็ไม่อยากเป็นเพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรไม่ใช่ว่าพระพุทธศาสนานั้นอยู่ที่วัด พระพุทธศาสนาไม่ใช่อยู่ที่วัดถ้าวัดใดไม่มีการศึกษาไม่มีการปฏิบัติวัดนั้นก็เหมือนไม่มีพระพุทธศาสนาถึงจะมีโบสถ์ใหญ่โตมีพระประธานยังไงก็เหมือนกับไม่มีพระพุทธศาสนาเพราะว่าพระพุทธศาสนานั้น อยู่ที่การศึกษาการปฏิบัติอยู่ที่ธรรมวินัย ที่ใดมีการศึกษาธรรมะมีการปฏิบัติธรรมะที่นั่นแหละมีพระพุทธศาสนาเพราะคำว่าวัดในพระไตรปิฎกก็ไม่มีไปค้นดูได้เลยทั้งสามปิฎกว่ามีวัดอยู่ในบาลีตอนไหนบ้างในพระสูตรไหนบ้างเราจะไม่พบคำว่าวัด ในบาลีจะใช้คำว่าอาราเม อารามใช้คำว่าอารามเพราะฉะนั้นในบาลีเบื้องต้นของสูตรเนี่ยท่านจะขึ้นเอวัมเมสุตังเอกังสมยัง ภัคควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเม มีแต่อารามทั้งนั้นพระพุทธเจ้าประทับที่อาราม เพราะฉะนั้นก็ขอให้พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยเข้าใจด้วยว่าพระพุทธศาสนานั้นอยู่ที่ธรรมวินัยอยู่ที่การศึกษาและการปฏิบัติถ้าเราสร้างวัดไว้โดยที่วัดนั้นไม่มีการศึกษาไม่มีการปฏิบัติก็ไม่มีประโยชน์อะไรแม้เราจะสร้างโบสถ์เอาไว้ก็เป็นที่อาศัยของค้างคาวนกพิราบ ราคาตั้งล้านบางหลังแต่ถ้าล้านบาทเนี่ยเราไปสร้างโรงเรียนได้ตั้งสองหลัง หรือไปสร้างโรงพยาบาลยังเป็นประโยชน์แก่มหาชนอย่างกว้างขวางออกไปนั่นน่ะคือบุญคือกุศลเนี่ยเพราะฉะนั้นแม้แต่การทำทานเนี่ยท่านทั้งหลายก็ต้องใช้ปัญญาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งควรคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ควรจะคิดว่ามันเป็นบุญที่บริสุทธิ์หรือไม่เพราะบางคนพอจะทำบุญสักอย่างหนึ่งก็ถามว่า ทำ100 บาทเนี่ยจะแจกอะไรบ้างมีตะกรุดกี่ดอกมีพระกริ่งกี่องค์ถึงจะได้ ถึงจะบริจาค100 บาทหาผลตอบแทนอย่างเนี้ยไม่เป็นบุญเพราะว่ามุ่งที่จะหวังผลตอบแทนแสดงว่าเราไม่ได้ทำอย่างคนที่มีปัญญาเลยแต่เราทำอย่างคนมีศรัทธาอย่างเดียวแต่ขาดปัญญา ทำด้วยความงมงายเพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาถึงเหตุผลว่าเราจะทำบุญด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยก็ให้เป็นบุญบริสุทธิ์จริงๆอย่ามีเครื่องล่ออย่ามีความงมงายเข้ามาชักจูงจะต้องมีแต่ความเฉลียวฉลาดมีแต่เหตุผลมีแต่ความถูกต้องคือธรรมะนั่นน่ะจึงจะถูกหลักพระพุทธศาสนาเช่นอย่างสมมติว่าเราจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็ต้องไม่คำนึงถึงว่าการสร้างเนี่ยจะมีอะไรตอบแทนบ้าง เราจะได้อะไรบ้าง ได้เหรียญตราไหมหรือเราจะได้อะไรเป็นผลตอบแทนไหมไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงแต่ว่าเราควรคำนึงถึงบุญเนี่ยมากกว่ามุ่งเอาบุญดีกว่าอย่างอื่นมันช่วยอะไรเราไม่ได้หรอกอย่างดีก็มานั่งเชยชมกันชั่วชีวิตนี้แต่ถ้าไม่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วเราขาดทุนฉะนั้นก็ขอให้นึกถึงบุญถึงกุศลเนี่ยเป็นที่ตั้งพระพุทธองค์จึงได้ตรัสสอนนักหนาว่าแม้แต่สาธุชนจะทำทานเนี่ยก็ต้องเป็นญาณสัมปยุตต้องประกอบด้วยปัญญา อย่าลืมว่าพระพุทธองค์เนี่ย ไม่ได้คิดเอาแต่ได้อย่างเดียว คือไม่ได้คิดเอาแต่ว่าขอให้คนทำเถอะเป็นใช้ได้ จะงมงายยังไงเป็นเรื่องของเขา พระพุทธองค์ไม่ได้เห็นแก่ได้อย่างนั้นฉะนั้นจะเห็นได้จากคำสอนทุกบททุกตอนว่าพระพุทธองค์ไม่ได้ง้อให้คนมาทำบุญไม่ได้ง้อให้คนมาทำบุญและไม่ได้ใช้ความงมงายชักจูงคนให้มาทำบุญเลยแต่ได้สอนอย่างมีเหตุผลแม้ว่าคนที่ขาดปัญญาจะไม่พอใจพระองค์ก็ไม่ต้องการแต่ไม่เคยชักจูงคนให้งมงายเพราะฉะนั้นเราจะพบได้ว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยไม่ได้ง้อให้คนทำบุญแต่มุ่งสอนให้คนฉลาดในการทำบุญเราจะเห็นได้ว่าพระพุทธองค์นั้นไม่ได้เห็นแก่ได้ ไม่ได้เห็นแก่ได้เหมือนสาวกปัจจุบันนี้เลยมุ่งเอาแต่ได้อย่างเดียวแต่ไม่ได้คำนึงถึงว่าคนจะงมงายแค่ไหนเขาจะเสียประโยชน์แค่ไหนไม่ได้คิดถึงสมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธองค์สอนให้เราเนี่ยมีเหตุผลใช้ปัญญาในการที่จะสร้างกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเป็นประโยชน์เราจึงจะทำถ้าไม่เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่ควรทำไม่เป็นประโยชน์เราไม่ควรเหนื่อยยาก ถ้าเป็นประโยชน์เราควรที่จะทุ่มเทความเหนื่อยยาก ลงไปเพื่อการกระทำอันนั้นแม้แต่การเจริญภาวนาก็เหมือนกันท่านก็สอนให้เราเนี่ยใช้ปัญญา ไม่ใช่ว่าเมื่อเรานั่งหลับตาภาวนาแล้วเพียงแต่เขาบอกว่านั่งหลับตาเพียงชั่วช้างกระดิกหูเนี่ยจะไม่ตกนรก ก็ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่พอนั่งหลับตาให้ช้างกระดิกหูทีหนึ่งแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้เราไม่ตกนรกแล้ว แต่ท่านหมายถึงว่าถ้าเราสำเร็จมรรคผลน่ะมันเร็วกว่าช้างกระดิกหูอีก เพราะเวลามรรคจิตเกิดผลจิตเกิดเนี่ยมันเร็วกว่าช้างกระดิกหู ถ้าได้มรรคจิตผลจิตแล้วเราก็ไม่ตกอบายแน่ๆนั่นหมายถึงโลกุตตรธรรมแต่ไม่ใช่หมายความว่าพอนั่งหลับตาแล้วก็จะบรรลุมรรคผลหมดทุกคนทุกคน เป็นเฉพาะบุคคลที่มีบารมีแก่กล้านั่งหลับตาแล้วอาจจะได้สำเร็จเป็นโสดาบันนั่นแหละไม่ตกนรกแน่ๆเราจะต้องพิจารณาว่าเรานั่งหลับตาเพื่ออะไร นั่งภาวนาเนี่ยเพื่ออะไรและจะได้ประโยชน์อะไรมา ต้องมุ่งเอาประโยชน์มุ่งเอาความเจริญทางปัญญาเป็นที่ตั้ง ถ้าหากว่าอะไรก็ตามที่มันไม่เป็นบ่อกเกิดของปัญญาแล้วท่านทั้งหลายอย่าไปทำ มันจะช่วยอะไรเราไม่ได้เลยเพราะปัญญาเท่านั้นน่ะที่จะทำให้เราไปสู่มรรคผลนิพพานได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านทั้งหลายจะทำอะไรก็ตามขอให้เราเนี่ยใช้ปัญญาให้มาก ในพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธองค์สอนให้สาธุชนทั้งหลายใช้ปัญญา แม้แต่การจะเลื่อมใสการจะนับถือพระองค์เองก็ไม่ใช่ว่าจะเลื่อมใสและนับถือด้วยการฟัง แม้แต่ท่านผู้สอนอยู่ก็อย่าเพิ่งเชื่อ ต่อเมื่อเราเนี่ยนำไปใคร่ครวญหาเหตุผลเสียก่อนแล้วจึงจะเชื่อ นี่ขนาดมาฟังจากพระองค์เองนะจากพระโอษฐ์เองเนี่ยพระองค์ยังสอนว่าอย่าเชื่อพระองค์นะ ยังต้องไปพิจารณาเสียก่อนถ้าเห็นเป็นประโยชน์แล้วจึงเชื่อ ถ้าไม่เป็นประโยชน์แล้วอย่าเพิ่งเชื่อ เนี่ยฟังด้วยปากเองก็ยังไม่ให้เชื่อ เพราะฉะนั้นเราจะไปฟังจากปากคนอื่นได้แล้วยิ่งจะต้องเพิ่มความไม่เชื่อให้มากขึ้นอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์เช่นอย่างอาตมามาพูดมาบรรยายธรรมะเนี่ยท่านทั้งหลายฟังธรรมะจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ยังบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะต้องไปใคร่ครวญเสียก่อนถ้าสาวกแสดงด้วยแล้วแล้วก็ยิ่งอย่าเพิ่งเชื่อมากขึ้นอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ต่อเมื่อไปใคร่ครวญเสียก่อนหาเหตุผลก่อนว่า จริงหรือไม่จริงที่พูดมีเหตุผลหรือไม่ ถ้ามีเหตุผลแล้วจึงเชื่อ ถ้าไม่มีเหตุผลแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อมีประโยชน์และถึงนำไปปฏิบัติไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องนำเอาไปปฏิบัติยิ่งสาวกแสดงด้วยแล้วยิ่งต้องเพิ่มความไม่เชื่อขึ้นไปอีกหลายสิบท่าน อีกหลายสิบเท่าตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่า แม้แต่พระพุทธองค์เองก็สอนให้เราเนี่ยใช้ปัญญาทุกๆด้าน ความเจริญงอกงามเนี่ยจึงจะเกิดถ้าหากว่าเราไม่ใช้ปัญญามาเป็นหลักปฏิบัติแล้วเราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรในพระศาสนานี้เลยเวลานี้เป็นที่น่าเสียดายว่า เราไม่ได้ให้ปัญญาแก่สาธุชนกันอย่างกว้างขวาง เราไม่ได้ให้ความฉลาดในด้านของการที่จะปฏิบัติกิจแม้แต่การบำเพ็ญกุศล บางทีใครจะให้ความฉลาดสักนิด